สวัสดีครับ วันนี้ให้ชมพระสมเด็จ อันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังครับ อันนี้จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งครับเนี่ยเนี่ย ลักษณะเส้นซุ้มเนี่ยจะจะโยผิด จะโยไปอีกแถบนะฮะเส้นนี้จะตัดตรงฮะ แต่เส้นนี้ ด้านซ้ายท่านเนี่ย จะโย ฮะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นพิมพ์รุ่นเก่าพิมพ์โบราณเป็นพระที่ลงรักไว้นะฮะนี่ฮะลัก จะเห็นลักเนี่ยฮะลักมีอยู่เนี่ยฮะเนี่ยลักครับ พระที่เขาใช้มา มากครับเนี่ยมีเม็ดลักมี รอยลักรอยอะไรต่างๆครับเนี่ยฮะดูด้านข้างครับ เนี่ยฮะด้านข้างท่าน นั่นนะฮะจะเห็นลักเห็นอะไรต่างๆครับเนี่ยฮะด้านข้าง ดูข้างนี้บ้างครับนี่ฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ฮะ อ่าดูด้านหลัง ครับด้านหลังครับเนี่ยฮะ ด้านนี้จะเนื้อจะเปิดออกไปเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนื้อล่อนไปเนี่ยนี่หรือไอไอพื้นหลังเดิมเนี่ยฮะ นี่นะครับจะเห็นเนี่ยมวลสารต่างๆเห็นลัก ที่หลุดออกไปครับครับ ดูครับ เนี่ยฮะดูครับดูครับ ฮะ อ้าวทีนี้มาดูขยายบ้างครับดูขยายกันหน่อย นี่ครับเนี่ยฮะ แล้วก็จะเห็นเนื้อมวลสารตรงนี้ฮะ เป็นเนื้อที่กระเทาะออกไปเนี่ยฮะเนี่ยรอยกระเทาะออกไปเนี่ย เป็นกังใสแตกเลยครับเนี่ยฮะ ครับเราจะเห็นเนี่ยฮะ ครับ ผิวจะเหี่ยวย่นนะฮะ เส้นซุ้มจะม้วนตัวและหดตัวท่านดูฮะดูเส้นซุ้มเนี่ยฮะ ม้วนตัวหดตัวครับ เนื้อพระจะ เหมือนจะหลอมเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับเนี่ยฮะ ฐานชั้นล่างครับเนี่ยดูฐานชั้นล่าง อันชมฮะฐานชั้นล่างฮะจะตันฐานชั้นที่สองจะเป็นแบบฐานสิงห์ครับ นี่ฮะเนื้อหาแถวนี้ฮะท่านดูแล้วนี่ครับ อันนี้จะลักนะ ลักที่ลงไปแช่เอออยู่ในเนื้ออันนี้ฮะเนื้อออกใส เนี่ยฮะครับ เป็นเนื้อเนี่ยฮะท่านดูฮะดูเนื้อพระท่านฮะ ดูเนื้อครับ เนี่ยฮะเนื้อพระเดี๋ยวที่ฮะ ชัดเจนครับเนื้อพระ ครับ พระเศียรท่านจะออก ลีลีฮะเหมือนรูปไข่ เกศจะชนซุ้มครับเนี่ยเกศชนซุ้ม ครับ เนี่ยรอยแยกตัวฮะ เนื้อหา ครับอันนี้มีมวลสารครับเนี่ยฮะมวลสารต่างๆมีเม็ดขาวเม็ดแดงมีฮะเม็ดดำท่านดูครับ อันนี้ผิวจะเหี่ยวย่นฮะผิวจะเหี่ยวจะย่น ไม่เรียบไม่ตึงนะฮะท่านดูครับ เนี่ย เนื้อจะ เหมือนจะหลอมเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับเนี่ยฮะพระ นี่อายุถึงครับอายุถึงเกณฑ์ฮะ อายุร้อยกว่าปีครับพระองค์นี้ครับท่านชมฮะ นี่ฮะ ท่านชมครับนี่อายุร้อยกว่าปีครับพระองค์นี้นี่ดูเข่าท่านนะด้านนี้จะยกสูงกว่า เนี่ยเข่าด้านซ้ายท่านจะยกสูงกว่าเข่าด้านซ้ายเอ้ยเข่าด้านขวา ด้านซ้ายจะสูงกว่าเข่าด้านขวานะ ท่านดูการวางแขนท่านฮะ เนี่ยด้านขวาเนี่ยด้านซ้ายท่านเนี่ย จะตรงแล้วมาหักศอกตรงนี้และตรงนี้จะมี เส้นจีวรครับส่วนด้านซ้ายท่านนะฮะ ด้านซ้ายท่านเนี่ยจะมาหักศอกสูงกว่าเนี่ยประมาณนี้ฮะแล้วก็จะโค้งเข้ามา ท่านดูครับ เอาดูด้านหลังบ้างครับดูด้านหลังบ้างนี่ครับ นี่ฮะด้านหลังท่าน มีเนื้องอกครับ นี่ฮะพวกนี้พวกเนื้องอกฮะแขนซ้ายที่งอกออกมาปิดเนี่ยฮะพวกนี้ฮะ นี่ฮะพวกเนื้องอกทั้งหลายเนี่ยพวกแคนไซต์ที่เกิดขึ้นมาจากปูนเปลือกหอย ท่านดูครับนี่คือด้านหลังครับ เราจะเห็นมวลสารต่างๆฮะ ครบฮะ เม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดง นะจะมีเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดง หินเทาครับจะมีครับเนี่ยฮะเห็นชัดเจนครับนี่จะเห็นชัดเจนเลยครับผม นี่ฮะท่านดูฮะ จะเป็นรอยเหี่ยวรอยย่นนะฮะนี่ฮะ ท่านชมฮะหินสีเทาฮะ นี่ฮะ เม็ดผงพุทธคุณสีขาวครับท่านชมฮะนี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะ เนื้อหาตัวนี้รอยกระเทาะนี่ฮะ ครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ โอเคครับซูมได้แล้วซูมได้แล้วโอเค อ้าวดูด้านข้างบ้างครับผม นี่ฮะด้านข้างท่าน นี่ครับ ดูครับด้านข้างท่านเนี่ย นี่ฮะมีรอยกระเทาะด้วยฮะเป็นกังสายแตกเลยครับผม เอาอีกแถบฮะดูด้านข้างอีกแถบ นี่ครับ ดูครับดูครับท่านพิจารณาครับ นี่ครับพระที่เก่าถึงยุคครับนี่ดูด้านหน้าครับ ดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งครับ อ่าครับนี่ฮะการวางแขนพิมพ์ทรงของท่านโอเคฮะ อันนี้น่าจะเป็นพระยุคต้นๆนะฮะที่สร้างยุคต้นๆครับ เนี่ยฮะท่านจะเห็นครับความแห้งความเก่าครับองค์นี้ผมเก็บไว้นานเลยฮะ เก็บไว้นานเลย นี่ดูฮะความแห้งความเก่า ความหนึกนุ่มนวลตาครับความแกร่งฮะเนื้อพระจะแกร่ง แกร่งมากครับแต่นุ่มนวลตาแล้วก็จะมีคราบแคนไซต์ต่างๆเนี่ยฮะแคนไซต์ต่างๆเกิดมาเนี่ยฮะเนี่ยฮะ แล้วเนี่ยดูแล้วเป็นเนื้องอกฮะซึ่งเป็นแคนไซต์ที่ออกมาจากปูนเปลือกหอยครับผม โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ